สวัสดีครับ พี่น้องพบพ้อกับหากินเที่ยวบ้าน BYรุ่งทวีครับวันนี้พาพี่น้องมา เลาะ ไร่นาสวนผสมของพ่อเข้มอยู่บ้านท่าสว่างครับ เป็นฟาร์มปลาฟาร์มกบ
โอ้อันมันเฮ็ดให้เฮาอะเอา ตัวนั้นปลาเข็งลูก
อันนี้ อันนี้ปลาหมอบ่ครับปลาเข็ง อันนี้เป็นเป็นปลาหมอครับ ปลาหมอเทศ
มันถือแต่น้ำมันบ่มีดอกน้ำน้ำทาง ก็บ่เห็นบ่เท่านั้นมามื้อนั้น
น้ำมันเลิกบ่ครับนี่
มาบัดนี้เฒ่าเอ้ยยอดผักบุ้งนี่ฮักกะสิเอาเด้เฒ่า
เพิ่นบ่ทันได้เอาผัวใหม่บ่
<laughs>
จักกะคนเว้าเนาะ
มึงก็น่าให้อาหารครับโอ้
ผู้ลางคนกะว่าเธอนั่นสิเอาผัว
เออ
ผู้ลางคนกะว่าผู้ใดล่ะคือเว้าบ้าเถอะปัดว่า
เออ
มันสิเอาจังไดยังว่าอยู่นำลูก
โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนเลย
บาดนี้เอาลูกกะบ่ว่าดอก ลูกก็แล้วแต่อันนี้
จักจักเดือนละครับนี่
ตัวนี้บ่ ตัวนี้มันได้ มันก็ถึงใส่ขวบมันนั่นล่ะมันมัน มันปี
ปีหนึ่งล่ะ
เพราะว่ามันเดือนสิงหา
ป้าอีหยังล่ะเดียวนี่
อ๋อ
มันหังบ่ทันได้เอาออก
เฮ้ยป้าหยังนี่
ตัวนี้มันปลาเข็ง
เอ้า
ปลาหมอ
เอาเฮ็ดจังได๋สิเอาได้บัดนี้
เฮาน่ะคือว่า ช่วงเกี่ยวข้าวเนาะ แต่เดียวนี่เราก็เอาขึ้นไปขายอยู่เพราะว่ามันก็บ่ทันมันดีนะ
นั่นล่ะเฮ็ดจังได๋จังเอาได้ คนยามเอานั่น
เฮาถูกเอา
โอ้ช่วงนั้นช่วง
โอ้ยพวกเอายามใดล่ะสิได้กิน
แม่
เอามันก็เฮา
ช่วงนั้นพ่อใหญ่เข้มเพิ่นเอาเหงื่อใส่ในเบียร์เพิ่นกับพันแล้วก็
มันก็คาบ
มีแต่โตใหญ่
อัน อันอันเบ็ดขั้นเดียวเนี่ยมันคาบคืนสองโตวก็มี
อืมอืมอืม
มันยากกินน่ะยากกินขี้กระเดือนเฮานั่น
ๆช่วงนั้นเพิ่นดี
มันลึกบ่ครับนี่ลึกบ่บ่
เลิกอยู่
แถวนี้ที่จะเป็นเห็ด
โอ้เต็มเลย ตาสะออนแท้
เขาไปเอาอยู่อัน ปลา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 หมดเลยไปเฮ็ด
นี่แหละครับบอยหยังครับนี่
เปิดไปหาที่เตะที่หยังอาทอนได้หาบหนึ่งเขาก็นอนเถอะเขาเอาเห็ดเขาเมื่อเขามาถือ
โอ้ผักบุ้งก็งามครับ
เจ้าก็นอนก็นอนดื้อๆนะสิ
น้ำมันนี้มันบ่ออกบ่เฮ้ย
ผู้นั่นก็ว่า นอนแน่นะโอ้คือว่า บ่ได้ที่เตะ
บอกะกว้างประมาณ
มันได้กินมากัน บ่นี่แม่มันนี้มันบ่ออก
โอ้ยมันก็ออกไปเบิดมันหันออกเป็นเห็ด
แปดเมตร ยาวน่าสิสิบเมตรครับ
ขาว บัดในทุ่งในโพ่นหมองก็ไผ่หมองต้นมันออกเป็นเห็ดปวกตาบใหญ่ ในหันละเฮาได้ส่งไปให้ลูก
โอ้ฟาร์มข้างหน้านั่นใหญ่ครับ
บ้านอีแดงมันออกมามันก็มาได้สามโดด อัน พอใหญ่เห็ดมันคือหน้าเท่า
ตัวนี้ป้าอีหยัง
ตัวนี้มันมันบ่เขาถึงหน่อยมันบ่มันบ่ทันอีก ได้เพราะอาทิตย์อยู่นี่ตัวนี้นะว่าสิเฮ็ดขายนี่
เออบ่แม่นมากินกันเบิดแล้วบ่แม่มัน
ก็เอาเอามาถมในหนีเนาะ อันมันบ่ทันใหญ่มันจำกันกับกันพวกน้อยเฮานะ
กินผลห้างอยู่ของพ่อบ่นี่
เป็นไรหน้าสวนผสมครับบ้านท่าสว่าง
อันนี้นะเขา
ตำบลโนนสำราญ
จังซี่ แล้วก็นั่น
โอ้
บ่นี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 ่
ทางนี้ก็น้ำไหล
เห็นเลยว่าเอ๊ะ น้ำเขาอยากกินน้ำสิไปกินของในท้องโลกเนาะ
อันนี้ก็เป็นถังเผาถ่าน
เป็นหยาเป็นเรื่องนะ กูเอาช่วยกินได้ นี่นี่สิเห็นทาง
โอ้
หัวจะพอจะแพง
นี่กบเต็มเลยครับฟาร์มใหญ่ตัวนี้ โอ้
เอาสิมาลาหัววะ ตอนใจว่า
ปาดเป็นตาสะอ่อนเนี่ยกบ
มามาลาดโถไผ่ ปวดขาไง
เมืองครับนางเจ้าคอเจ๊เคอยู่นี่
เฮ็ดปวก โอ้ยเฮ็ดปวกขาวเฮ็ดปวกอันนี้เขาเจ้าเนาะบ่เลี้ยวเฮ็ดปวกขาวปวกขาวที่เขาเจ้าบ้านน่ะ คันมันออกมันก็สิออกเป็นเพนแบบเฮ็ดปวกสีนั่นล่ะ มันคือนี่มันเป็นปวกตาบมันจะออกจังซี่ นี่มันง่ายที่เขาเจ้าสิ่งนี้ อันมัน
ปาด
ออก
หนึ่งบ่อสองบ่อสามบ่อสี่บ่อ ห้าบ่อหกบ่อเจ็ดบ่อแปดบ่อเก้าบ่อสิบบ่อ
นี่นี่มันก็ลงไปจังซี่ไผ
อยู่นี่สิบบ่อครับ
ตั้ง นี่นี่คือสีแดงมันสีหมู่บ้านนี่ นี่ตัวนี้เขาก็ว่ามันดีเล่าเลย
โอ้ เต็มเลย
แต่ว่ามันมันออกมาค่อยอันนี้ดอกมันฝนตกเลงมันเย็น ช่วงบางมันฝนบ่มันตกมันพอเฮาว่าแม่นฝาหม้อ
โอ้
แต่ยังว่า อัน
เออเออเฮ็ดหยัง
สิบสิบดอกกับแต่ดอกเดียวมันก็พอแกงเลยเนาะ
เดี๋ยวใหม่ไปไล่ เอาใหม่ไปไล่เอาเรื่องมา
เอาคือเปิดใส่กันเบิดเลยครับ
บ่เปิดบ่ได้แล้วเพราะว่าน้ำเข้า
อ๋อ
น้ำเข้าที่นี่กบมันออกบ่ได้มันสิตายนอกน้ำนะ
อืม
เขาก็ต้องยกผ้าขึ้นให้มันขึ้นมาพี่ ตัวนี้ก็มาล้อมมังพายุเข้านั่นล่ะ เพราะว่าพายุเข้าก็เลยล้อมเอากบขึ้นมาแบบว่ามันกบนี่มันเป็น
อ๋อ แต่ปกติมีแต่กระบอกข้างในบ่ครับ
จ้าตะกี้มันบ่มีน้ำเขาก็เลยแบบว่ามันเป็นสารเครื่องบกเครื่องน้ำเนาะเขาต้องเปิดให้มันมาง่อยตัวกลางคืนมามันก็สิมาง่อยอยู่สิ
อืม
มันสิเป็นจุ่มเป็นจุ่มอ้อมลงโพงคือช่วงนี้มันสิเข้าไปป่าผักบุ้ง มันย่ามวานเขาก็
จัก จักเดือนเหรอครับนี่
ตัวนี้บ่ มันก็เป็นหลายไส้
อ๋อ เป็นขะไส้
แต่ว่าก็เปิดมากก็เอามารวมกันมันสิมีตัวน้อยตัวใหญ่น่ะนะ
อืม
แต่ตัวตัวเมษานั่นอันตัวพูนแล้วก็ขายก็บ่ทันเบิดดีดอกบัน ฝนก็มาเนาะ
ก็จับขายไปเรื่อยบ่ครับ
น้ำมันเป็นน้ำสารเคมีนะ มันไหลลงมามันเลยสิเฮ็ดให้กบนี่เนาะ เฮาก็จับกลางคืน
อ๋อ
ก็คือกลางเว้นมีผู้มาเอาจังซี่เฮาเฮาก็ลงจับให้เขาจับ
ขายโลเท่าไหร่ครับนี่นี่
ขายกิโลละโล
โลละร้อย
ก็บ่คู่กันดอกพ่อใหญ่แล้วเอาไปน่ะมัน
บ่คู่กัน
มันหลายแต่มันพายุเข้านี่เฮาก็เลยบ่สะดวกในการสิแล่นขายนะ
อืม
ฝนมันห้ำ เฮาก็เลยมาถาพายุมันหยาดก่อน
เพาะเองเลยแม่นบ่ครับนี่
กระเพาะใส่พูนเอาพอพันธุ์แม่พันธุ์ไปลงใส่บ่อ
อ๋อ อ๋อมีฟาร์มฟาร์มเพาะ
เขาก็ปล่อยมาน้ำโท
อืม
มันอยู่ในนี่เจ็ดบ่อแม่นบ่เพราะว่ามันบ่มีฝนเขาก็เลยต้องใส่น้ำบ่อบาดาล
เออ
มาซอยเฮ็ดลูกมันน่ะนะ พอมันเป็นลูกหวกเลยเด้เขาก็ปล่อยมันน้ำเป็ด
โอ้ หลายแฮง
อายุในนี่ก็ คันมันขึ้นมานอนโอ้ยมันก็หลายสิประมาณตันอยู่ดอก
ปาดเป็นตันเลยบ่ครับนี่
คันออกจากป่ามาง่อยจังซี่นะ
อืม
เพราะว่าแต่บ่อเดียวแล้วก็ขายบ่เบิดเนาะบ่อนั่น
ครับ
ได้ประมาณ สามหมื่นกว่านี่ล่ะ
บ่อหนึ่งสามหมื่น
จ้าเพราะว่ามันเป็นเนื้อมันน้ำมันแบบว่าเฮาสิบ่ได้เก็บเพราะว่าเฮาขายมันเฮาก็ไปเอาหัวอาหาร
ปาด อืม ครับ
มาหมุนมันเพราะว่าเฮาบ่มีทุนเฮาก็ต้องเอาน้ำมันนี่ล่ะ
อืม อืม
หัวอาหารเฮาก็สร้างมากก็เทื่อละหมื่นเนาะ
ครับ
ก็กินเปลืองอยู่ขนาด เกลือผิวๆในเกลือในยามเช้า <laughs> ยามแลงอะมันกินผักบุ้ง
อืม
เพราะว่ามันเกลือเป็นสองรอบก็สิบ่ได้เพราะว่ามันมื้อ
โอ้หลาย
เช้าแล้วก็โศก
ถ้าแม่นมีหรือมีคนมารับซื้ออยู่บ่นี่
นี่บ่
อือ
มันก็ มันก็บ่มีผู้มาแล้วเพราะว่ามันก็มีแต่ผู้อันมาแต่กรุงเทพคือให้เฮาคั่วเนาะ ให้เฮาคั่วแล้วก็ตากหนังแล้วให้เฮาแพ็คแล้วก็ส่งนะเฒ่า
อืม โอ
ส่งไปน้ำเคอรี่
้ อืมมันก็ดีตัว
เฮาก็สิมัก เขาสิบ่ให้เฮาเป็นหมักสดเขาให้เฮา เฮาใส่อันมักน้ำปลานะ
อืม
เพราะว่าคือ คือกบเฮาหมักน้ำปลาเฮาไปทอดนี่มันสิเป็นพอดี สิบ่เค็มบ่หยังมันสินัวพอดีเลยนะมันสิกรอบ เวลาทอด
ป้าอั่นแม่ครัวเฮาบ่
น้ำปลาเฮานี่ล่ะน้ำปลาอันนี้กินนี่ล่ะ
อือ เฮาสิบ่ได้ส่งให้ผู้ใดกินดอก
อัน ถามว่ายากบ่เฮ็ดน่ะมันก็ยากอยู่
บ่อหนึ่งสามหมื่น
แต่ว่าเฮาก็ขาย ก็เขาก็ว่าบ่แพงเด้ล่ะ เออเพราะว่าเฮาคั่วแล้วเฮาก็อันนี้หนังให้พ่อ
แล้วโลละอันนั้นคือกันบ่
ฮะ
โลละร้อย
บ่เหลียวมันมันเปียกแล้วมันก็บ่เป็นโลละโล อ่ะมันมันกัดจังซี่เฒ่าคันมันกัดบ่ว่างก็คือมันกัดมันตายเลยเด้ตัวนี้สวบกูก็สิสวบกันโตมันสิดึงกันไว้
อันนี้เป็นบ่อผ
เออ มันบ่ได้ไปซอยเหลือกันแต่มันซอยกิน
ผสมพันธุ์
คือสวบได้จังซี่ก็ตัวอื่นก็มาสิลุ่มใส่ก็สวบ โอ้ยก็ยังว่ามื้อนึงนั่นเฮามารอบ่คืน เอ๊ะมันมา ไอ้เวลามันก็อยู่ นั่งหาง่ายอยู่ ร้านไปโพสต์นั่น อันโซลากับลูกก็ส่งมาให้
ไข่มันก็พอเฮ็ดอยู่ก็มีผู้ส่งมาให้
แล้ว แล้วพ่อแม่พันธุ์อยู่ไสครับ
นั่นล่ะมึงพาเฮาเบิ่ง
อ๋อ อันแรกกัน
เลข
อันแรก
เออเออนั่นน่ะคือพอพันธุ์มันแต่อันดับแรกอีหลีความอยากเลี้ยงเนาะไปฝันอยากเลี้ยงมันนี่โดนแล้วนะเฒ่าเว้าบ่ชัด พูนที่เราไปเอากันทะล่มพูน
คู่เท่าไหร่ครับตอนนั้น
เขาสิขายคู่ละแปดร้อยเนาะ
อ๋อ
คันเว้าน้ำตาเฮาว่าคันผู้บ่อยากเลี้ยงก็ว่าเพิ่นเนาะ
คือแปดร้อยร่วมกินบ่เพิ่นว่า
คันผู้อยากเลี้ยงมันก็ อื้อพ่อมไข่
อืม
เขาว่า ซ้ำหนูนี่จ้ะ
มันจักเดือนนะครับมัน
หนูนั่นคันเป็นตัวเถิกตัวเมียเขาให้มาเป็นโพพันธุ์พร้อมสิอันนี้เขาก็ขายคู่ละพันหก
อืม
แม่หนึ่งนี่ไข่นี่ว่าแม่นว่าแม่นสิได้เป็นหมื่นอยู่บ่
แม่หนึ่งนั่นแล้วแต่สิไข่เด้อเคยได้ยินเพลงเขาห้องบ่
ไข่มันหลาย
เพลงเดือนหกนี่
อย่างเขาเดือนหก
คันบ่แม่นเดือนหกนี่กูสิกูสิบ่ไข่เท่า
อืมมันก็บ่ฮอดยามมันเนา
ฝนก็ตก
เออถึงเดือนหกมากูสิไข่ก็บ่ได้
ะ
ได้ยินอยู่บ่ล่ะแก้ว
ว่ากูสิไข่เบิดซุโตเด้
เห็นว่าออล่าไข่ก็ต้องไข่อัน
กบมันก็ร้อง
อืม
อันนี้มีเวลาคือกันล่ะอยู่
เออบ่ได้ไข่ไปเรื่อยๆได้บ่คือกบเหลืองได้
อืม
ตัวนี้มันเป็นกบอันดำกบหน้ามันเป็นพันธุ์สีเทา
แม่นอยู่
ตัวนี้เอามามุ่งการป้ามค่ะการป้ามเจ้าของบ่นี่สารมามุ่งนี่
ศพเหลมข้างล่าย โอ้ย อัน เฒ่าพูนพูนไปเบกพ่อใหญ่ ผู้เมียก็นั่งเบิ่ง
คุณไปแบกให้ใกล้ๆพุ่น
พูนให้น้องเพิ่นเฒ่าเศร้า
โอ้ตัวนี้ของจานค้อนบ่นี่เพิ่นปลูก
เออเศร้าเอามาโถดเดี๋ยวสิให้ลูกสั่งสะเล่ม
อืม
เออลูกไปหาเงินเดี๋ยวลูกเอาสะเล่มมาให้ ก็ถามว่าเออเฮาลงทุนเบิดหลายบ่จากนี้ไปนี้ก็ประมาณแสน
อืม
บ่หลายแล
อืม
แม่น้
วหนึ่งไร่หนึ่งแสน
แต่ว่า
นี่ครับเป็นบรรยากาศฟาร์มกบบ้านท่าสว่าง
มัน
โรงพยาบาลนั่น
มันโทรศัพท์อีกอะ
มีแต่กบครับเต็ม
บ่ไว้บ่ได้ โทรมาก็ว่าสายเขา
อยู่ในนี่วาง
ให้พ่อ
ตัน ประมาณตันครับเพิ่นว่า ฟาร์มส่ำนี้ครับพี่น้องนี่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  แต่ตอนนี้เพิ่นเปิดผดางทะลุทะลุกันเพราะว่าน้ำมันเข้า ก็อ้อมข้างๆเอานี่ครับพี่น้องเบิ่งมีแต่กบแซว นี่ครับ บ่อหนึ่งบ่อหนึ่งที่เพิ่นบอกว่าขายก็ประมาณ สามสี่หมื่นต่อบ่อนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นรายได้ดีอีกอย่างหนึ่ง หักบวกลบแล้วก็น่าจะครึ่งต่อครึ่งครับกับ ผลกำไรเบิ่งพี่น้องมันโดดลง โอ้เป็นตาสะออนนางจูกูจีขี้อยู่ครับ พี่ฟาร์ม จนแปลนเบิดครับ เป็นฟาร์ม นี่ครับไม่ได้กบแซวนาง นี่ครับไม่ได้กบ
เขาเฒ่านี่เขาก็เขาก็แบกไม้ หมอแบกผู้ละอันกูมาก
นี่ครับเป็นรายได้เสริม ถือว่าเป็นรายได้หลักก็ว่าได้นี่สำหรับผสมผสาน ก็เลยมาเยี่ยมชมมาแวะชมนะครับ พื้นที่ของเพิ่นนี่ฟาร์มผุนบ่อทั้งผุนก็เป็นหม่องผสมพันธุ์นะครับที่พาไปเบิ่ง ทั้งผุนก็เป็น บ่อปลา ปลาหมอ บรรยากาศนี่ครับท้องทุ่งนา
เป็นเต้าหวกแล้วฮะโกยจ้ะ เออมันสิมีแสบ กับบ้างโค
รอบ ไปด้วยป่าเขาเขียวขจี
คือตัวนี้ผสมก่อนมันก็ใส่เป็นโตเป็นโลไป
นี่นะครับเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับสำหรับฟาร์มกบ เป็นทางเลือกที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการทำเกษตรผสมผสาน ผักบุ้งก็ขายได้ครับนี่ อันนี้เพิ่งก็ใส่โซลาร์เซลล์เนาะในการแบบไฟกลางคืนให้แมงหล่นลงให้กบกินนะครับเพื่อลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่ง อ่ะลาพี่ลาน้องไปครับคลิป พาเยี่ยมการเกษตรผสมผสาน นะครับบ้านท่าสว่าง พบกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวหา
อย่าลืมเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ